นะ แต่พอแล้วก็ก่อนอื่นก็ กราบครูบาอาจารย์ก่อนสามครั้งนะอาญาโยมกราบทีหลังนะกับสามเณรพระสงฆ์กราบก่อนกราบ อ่ะญาติโยมสามเณรกราบพร้อมกัน ก็ ยก พวงมาลัยแล้วก็ของที่จะถวายหลวงพ่อขึ้นมา กล่าว นะโมสามจบพร้อมกัน กล่าวเลยเนาะ ธรรมยังบอก ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หมดแล้วน้อมตัวลงนิดนึง รัตนตเยปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
เกิด บ่ติดเดี๋ยวบ่ติดเครื่อง